ก็วันนี้มาพบกับเซลล์อัศนัยอีกครั้งนะครับผมก็วันนี้จะมานำเสนอเป็นตัว REVO D ตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับเป็นตัวสี่ประตูนะครับเป็นตัว Entry นะอ่าตัวนี้จะเป็นดีไซน์มา ให้ดูบึกบึนนะครับมาพร้อมกับโอ่งล้อ หน้าและหลัง ในส่วนของด้านหน้ากระจังหน้าก็จะมาพร้อมกับโลโก้ของ TOYOTA นะครับผมและก็กันชนหน้าดีไซน์ใหม่โฉบเฉี่ยว สวยนะครับ ฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผม ส่วน ด้านข้างนะครับ อ่าตัวนี้เป็นโครงสร้าง พี โอ เอ นะครับเพื่อรองและ รองรับการกระแทกในห้องผู้โดยสารนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ประตูนะครับสามารถเปิดปิดได้กว้างนะครับเหมาะสำหรับคนตัวใหญ่และตัวเล็กเข้าออกได้อย่างสะดวกนะครับผม มาดูในส่วนของ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย ไฟจะเป็นไฟรูปสามเหลี่ยมนะครับเออครับไฟรูปสามเหลี่ยม มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม เพื่อที่จะให้รถที่ขับมาตามหลังเห็นได้อย่าง ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ ฝาท้าย อ่าตัวนี้จะรองรับน้ำหนักกระบะได้ถึง หนึ่งตันนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ในช่วง ล่างจะเป็นอาแหนบห้าแผ่นนะครับก็เป็นช่วงล่างของตัว จี อาร์ ครับผม แล้วมาดูด้านข้างครับ ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมาพร้อมกับล้อขนาดสิบ สิบเจ็ดนะครับพร้อมกับดิสหน้าดัมหลังมีระบบ ดิสเบรก เอ บี เอส และก็ระบบ กระจายแรงเบรกและระบบช่วยเสริมแรงเบรกนะครับ เรามาดูฝั่ง คนขับนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัย ปรับทิศทางได้สี่ทิศทางนะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับเบาะคู่หน้า คู่หลังจะเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ ส่วนแผงประตูก็จะเป็น ปุ่มปรับไฟฟ้าหมดเลยครับผม ก็ ตัวนี้ก็เป็นตัวกระบะ Revo สี่ประตูตัวเตี้ยหน้าหล่อ อ่า เป็นตัว Entry นะครับสำหรับใครที่สนใจส่วนลดของแถมดอกเบี้ย ก็ทักมาได้เลยนะครับผมที่เซลล์อัศนัยครับผม ก็สนใจก็ หรือติดต่อเข้ามาได้ครับที่ TOYOTA พิธานพาณิชย์สาขาหาดใหญ่ครับผม ก็ตรงนี้ก็ขอขอบคุณครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับผม